อุ้ยข้าวงามมากเลยลุง ใช้อะไรคะ
สองแปดครับ
เมื่อก่อนมีปัญหาอะไรมั่งในนาข้าว
มีปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งครับหญ้าข้าวนกหญ้าข้าวลิเก
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างหญ้าเทียน
แล้วหลังจากที่ลุงหมักตองแปดไปแล้วเนี่ย เห็นผลงานว่ายังไงมั่ง
แตกต่างกันเยอะเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่ตำบลนครป่าหมากนะครับอำเภอบางกระทุ่มนะครับจังหวัดพิษณุโลกมาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดหลังจากการหมักและหว่านข้าวลงไปนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณลุงกันนะครับว่าคุณลุงทำยังไงนะครับแล้วก็หลังการหมักมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
ผมจะถามลุงว่าแล้วลุงทำยังไงครับขั้นตอนการทำของลุงครับที่ใช้ตองตองแปดหมักเนี่ย
คือเอาน้ำใส่ให้เต็มแล้วก็ปั่น
ครับ
ปั่นแล้วก็ย่ำฉีดปั่นแล้วก็ฉีดยาลงไป
ครับ
สามสี่วันก็ย่ำ
อืม
ย่ำแล้วก็ผักทิ้งไว้ประมาณสามวันแล้วก็ย่ำใหม่
ครับ
หนหนที่สอง
ครับ
พอหนที่สามก็ย่ำอีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วก็ย่ำเสร็จก็รีดเลย
รีดทำเทือกเลยนะ
ทำเทือกเลยครับ
ครับ
แล้วมันก็หญ้าตัวหญ้ามันก็ย่อยสลายไปเหลือบางแต่ไม่หมดดีนะ
อืม
อืม
ครับผม
พอพอดูได้
ครับ
นี่เนาะ
เมื่อก่อนเคยหญ้าเยอะ
คือ จะ
ทุกปิ้งนะอันเนี้ยเคยหญ้าเยอะ
จะขึ้นจะขึ้นมาพร้อมกับข้าวเราเลยนะ
อ๋อ
ขึ้นพร้อมข้าวครับ
เออแล้วอันนี้คือมัน
ตอนนี้ดินก็เกลี้ยงดีนะ
เบา
บางตาลงเยอะ
บางตาลงเยอะครับ
ครับแล้วข้าวดีดล่ะครับ
ข้าวดิดก็เบา
เบานะครับ
เบาไป แต่ก็ไม่หมดดีก็เหลือมั่งนิดหน่อย
ครับ อืม
อ่า
อันนี้เพิ่งรอบแรกนะลุงนะอันนี้
รอบแรก
ครับ
แต่ข้าวขึ้นเขียวงามดีเนาะ
ครับ
ครับ
ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วลุง
เอ่อยี่สิบวันเกือบยี่สิบวันเนี่ย ตอนเนี้ย
เกือบยี่สิบวันแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ได้ใส่ปุ๋ยยัง
ยัง
ยังเลยนะครับอัน
ยังครับ
นี่ข้าวยังไม่ใส่ปุ๋ยเลย
นี้ ใช่ข้าวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ
ยังยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
โอ้แล้วงามอย่างนี้เลย
อันนี้ตัวตัวห้าหนึ่งใช่ไหม
น่าจะเป็นห้าหนึ่ง
ครับ
ของพี่สาว
อ
ครับผม
น้าพี่สาว
ืม
ครับ
เอ่อถ้า
นี่ค่ะทุก
เออ
สนใจก็ติดต่อมาทาง
คนผลงานที่เราเห็นนะคะ
ผมได้หรือต่อติดต่อทั้งสองแปดได้ครับ
เออติด ครับเบอร์คุณลุงเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดสองสามเก้าเก้าแปดหกสี่สาม
ลุงทองคำนะคะ
ลุงทองคำนะครับ
ลุงทองคำไกลกรุงครับ
เอ่อติดต่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าลุงใช้มีผลลัพธ์ยังไงแล้วก็ขั้นตอนการทำยังไงคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ติดต่อทางตรงทางผมได้เลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ผม
สำหรับวันนี้นะครับเอ่อเดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปหน้าว่าตัวตองแปดเราเนี่ยจะยุบเข้าดีดแปลงเนี้ยเหลือประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณลุงมีอะไรฝากไหมครับ
ก็ขอให้ชาวนาช่วยกันสืบทอดยาตองแปดไปเรื่อยๆครับมาดูผลงานได้ที่นาพี่สาว
ครับ อืมคือคุณลุงใช้แล้วเห็นผลลัพธ์ว่ามันลดจริง
ดงพยอม ครับ
เออก็ลอง
แนะนำกันต่อไป
ลองปรึกษากันดูนะครับในครอบครัว
ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปนะคะ ว่าเราจะไปช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดที่ไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ